ถ้าผู้จะเสนอชื่อคุณา ยกมือแล้วก็เสนอชื่อเลยครับ ครับ ครับ คุณหมอ เอ่อโจน่านสีแก้วนะครับ จะเป็นผู้เสนอก่อนครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่าน ขอ อนุญาตท่านประธาน ใช้ เอกสิทธิ์ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เสนอชื่อบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มารัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และ ข้อบังคับการประชุมร่วม ของรัฐสภาข้อ หนึ่งร้อยสามสิบหก เป็นบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ และถูกเสนอชื่อเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดมาตรา แปดสิบแปด ขออนุญาตเสนอชื่อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรี ขอผู้รับรองโดยการแสดงตน ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบพระคุณคุณหมอชลน่านแล้วก็ขอให้ ให้การรับรองโดยเสียบบัตรแล้วก็กดปุ่มแสดงตนครับ ครับมีผู้ใดยังไม่ได้กดบัตรบ้างยังไม่ได้แสดงตนเชิญครับ
ให้เจ้าหน้าที่ปล่อยสัญญาณไฟเลยครับ
ท่านประธานครับ ท่านเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ปล่อยสัญญาณการแสดงตนครับท่านประธานครับเอ่ออีกประเด็นหนึ่งครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
อ๋อครับ
เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่สมาชิกรัฐสภาครับ เอ่อในกรณีแสดงตนและเสียบบัตรเนี่ยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใช่ไหมครับท่านประธานครับเพื่อความถูกต้องและ
ครับ
กลไกของการเสียบบัตรเนี่ยรับรองใช่ไหมครับ
ครับ ครับเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ตามรัฐธรรมนูญครับ ครับเชิญครับไม่ทราบเจ้าหน้าที่ได้
ประธานครับ สสหนึ่งสองห้าแสดงตนครับหนึ่งสองห้าครับ
ได้ปล่อยให้มีการแสดงตนหรือยังครับ หนึ่งสองห้าแสดงตนนะครับ ครับ มีท่านใดที่อยากจะแสดงตนแต่ว่า ไม่สามารถจะแสดงตนได้บ้างครับ ครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ได้มีผู้แสดงตน สองร้อย ห้าสิบเอ็ดท่าน ถือว่า ขอโทษครับและขอให้ ทางเจ้าหน้าที่ได้แสดงผล นะฮะ
ขอแสดงตนนะคะ สามสี่แปดวิรดาอินฉัตรศรีสะเกษ
ครับได้ครับยังไม่ไม่ปิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ปิดการแสดงตนนะครับก็
ขออนุญาตแสดงตนครับสามห้าหกครับ
ท่านท่านประธานครับขอความกรุณาขอสักสองสามนาทีครับกำลังเดินเข้าจากด้านหลังหลายท่านท่านประธานก็ได้เห็นด้วยสายตานะครับขอความกรุณารอการปิดการแสดงตนสักครู่ครับขอบพระคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานค่ะดิฉัน
ได้ครับได้ครับ
ขอแสดงตนค่ะหนึ่งห้าหกค่ะท่านค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ลงด้วยครับ
ท่านประธานครับ สามหกเก้าแสดงตนครับ
ท่านประธานครับหนึ่งหนึ่งสองสุกันโนมัทาแสดงตนครับ
ท่านประธานครับ สี่เจ็ดสองแสดงตนครับ
ครับสี่เจ็ดสองแสดงตนครับ
ท่านประธานครับ
ศูนย์เจ็ดแปดค่ะจิราพรสินธุไพรแสดงตนค่ะ
สี่หกศูนย์แสดงตนครับ
ท่านประธานคะสองสามศูนย์แสดงตนค่ะ
ท่านประธานครับสองเก้าสามรัชตะด่านกุลแสดงตนครับ
ครับสามหนึ่งห้าเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลแสดงตนครับ
ท่านประธานครับสามแปดห้าสมเกียรติตันดุตระกูลแสดงตนครับ
ท่านประธานครับสามเจ็ดศูนย์แสดงตนครับ
ท่านประธานคะสองเก้าแปดแสดงตนค่ะ
ท่านประธานครับสี่สามหกแสดงตนครับ
ท่านประธานคะสามหนึ่งสามแสดงตนค่ะ
ท่านท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับผมขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ตอนแรกที่เราให้แสดงตนเพื่อ ให้การรับรองผู้ที่รับการเสนอชื่อแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเครื่องการแสดงตนจึงทำให้ สับสนนิดหน่อยแล้วขณะนี้ก็มีสมาชิกจำนวนมากนะครับที่เพิ่ง เข้ามาในห้องประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความ เรียบร้อย นะครับ ก็ ผมจะ เปิดโอกาสให้มีการรับรองใหม่กับล้างของเก่าหมดครับขอเจ้าหน้าที่ล้าง คะแนนที่ได้แสดงตนไปแล้วรวมทั้งที่การบันทึกมาทีหลังด้วยผมจะรอนิดนึงครับ ให้ สมาชิก ได้เข้ามาแสดงตน โดยพร้อมเพรียงกันก่อนครับไม่เป็นไรครับ เพราะท่านต้องเข้าไปที่นั่งแล้วก็ หาที่สำหรับแสดงตนนะครับ ครับเดี๋ยวรอนิดนึงครับ เดินเข้ามาหลายท่านครับ
ท่านประธานครับ
ครับครับ
ผมวิทยาแก้วพระใดครับท่านประธาน ผมคิดว่าให้ ขออนุญาตให้ท่านประธานล้างการลงข้อมูลเมื่อสักครู่ไปให้หมดก่อนนะครับ
ครับครับ
นะครับ
ครับ
แล้วจะได้เริ่มต้นกันใหม่ครับ
ครับครับขอให้ เจ้าหน้าที่ได้ล้าง ข้อมูล ผู้ที่ได้ แสดงตนและไม่แสดงตนทั้งหมดนะครับล้างเอาทั้งหมดก่อนเราจะเริ่มใหม่ครับ นะเพราะเป็นเรื่องที่เรา ไม่ค่อยได้ทำกันคือ การแสดงตน เพื่อถือว่าเป็นการรับรองโดยปกติเราก็ใช้วิธียกมือก็จบกันแล้วก็เช่นเดียวกันคราวนี้ก็ใช้ ใช้ผู้ที่จะผ่าน การรับรองก็ใช้ เฉพาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น โดยเสียงการรับรองนั้นไม่ต่ำกว่า ห้าสิบท่านนะครับ ครับ
ท่านประธานครับสสหนึ่งสองห้าครับแสดงตนครับ
ยังยังครับยัง ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งเราจะ ให้มีการแสดงตนใหม่ทั้งหมดโดยล้าง เครื่องของเก่าใครที่แสดงตนเอาไว้แล้วนะครับก็ต้อง กดใหม่นะครับเพราะเจ้าหน้าที่ได้ล้างหมดแล้ว นะของเก่าต้องต้องแสดงตนใหม่ครับ
ท่านท่านประธานครับผมณัฐวุฒิครับขออนุญาตหารือท่านประธานนิดเดียวครับว่าเอ่อปกติก่อนการแสดงตนเรามักจะมีการกดออดเรียกเพื่อนสมาชิกครับบังเอิญหลายท่านไม่ได้ยินเสียงออดครับท่านประธานครับ
ครับ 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 ครับเชิญครับ เพราะเราจะกดออดก็ต่อเมื่อเราจะมีการลงมติแต่คราวนี้ไม่ใช่ลงมตินะครับ เป็นการรับรอง เท่านั้น เจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ ล้างเครื่องของเก่าหมดแล้วนะครับ ก็จะให้สมาชิกให้การรับรองใหม่นะครับ ก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ต้องการจะรับรอง คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็น นายกรัฐมนตรี ตามที่ คุณหมอชลน่านได้เสนอ ก็กรุณากดบัตรและแสดงตนครับ สำหรับผู้ที่ไม่รับรองก็ไม่ต้องแสดงตนครับ ครับเชิญเลยครับ ดำเนินการได้เดี๋ยวเอาไว้ให้กดบัตรให้หมดก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ยกมือได้ครับถ้ามีปัญหาเรื่องกดบัตร ท่านใช้ไมค์บอกได้เลยเจ้าหน้าที่จะได้บันทึกครับ
ท่านประธานครับ
เชิญครับ
สสสหนึ่งสองห้ารับรองครับ
หนึ่งสองห้าครับรับรองนะครับ เจ้าหน้าที่บันทึกด้วยนะครับ ครับมีผู้ใดที่อยู่ในห้องประชุมนี้แล้วก็ยังไม่ได้แสดงตนครับ คือจะแสดงตนและเครื่องขัดข้องบ้างครับ ต้องการแสดงถ้าไม่มีแล้วขอให้เจ้าหน้าที่ ได้รายงานผลด้วยครับ
พูดเลยเนี่ย กด number
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่แสดงหมดแต่ผมยังให้โอกาสยังไม่
ครับหมายเลขสามแปดหกครับแสดงตนครับ
ไม่ปิด สามแปดหกแสดงตนนะครับเดี๋ยวเพิ่มด้วยครับ
ท่านประธานคะ
เชิญครับเชิญครับ
สี่ห้าห้าแสดงตนค่ะ
สี่ห้าห้าแสดงตนครับ
ท่านประธานคะเจ็ดศูนย์ชยาภาสินธุไพรแสดงตนค่ะ
ครับ แสดงตนใหม่ครับตรวจทวนเลขด้วยเจ้าหน้าที่จะได้จดได้ หมายแบบหมายเลขเท่าไหร่นะครับ แสดงตนสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับ
ครับท่านประธานครับศูนย์สามสองแสดงตนครับ
ศูนย์สามสองแสดงตนครับครับ